น้องอเล็กลูกชายบุ๋ม ปนัดดาโซเชียลแห่เอ็นดูน่ารักน่าชังตาเริ่มหวานเหมือนแม่แล้ว น้องอเล็กลูกชายบุ๋ม ปนัดดาโซเชียลแห่เอ็นดู มักจะเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักภายในครอบครัวให้เห็นอยู่บ่อยๆสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่บุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดี โดยหนึ่งในนั้นคือการชอบแอบถ่ายสามีก๊อตอาทิตย์เลี้ยงลูกชายน้องอเล็กอีกทั้งเจ้าตัว ยังมีโอกาสได้บินไปพักผ่อนที่ต่างประเทศเพียงคนเดียวจนถูกหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าคุณพ่อเลี้ยงลูกเป็นส่วนใหญ่หรอ ล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาก็ได้ตอบคำถามดังกล่าวพร้อมอธิบายเหตุผลให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆว่า มีคนถามเยอะมากว่าคุณพ่อเลี้ยงน้องส่วนใหญ่หรอคะคำตอบคือใช่ค่ะ แล้วบุ๋มก็ชอบลงคลิปและภาพน้องกับคุณพ่อ เพราะน้องอเล็กสดใสน่ารัก แต่ในความเป็นจริง ตกดึกช่วงน้องนอนบุ๋มจะเป็นคนดูส่วนมากค่ะ แต่ที่ไม่ลงรูปเพราะดับไฟให้น้องนอน ที่สำคัญ น้องชอบให้แม่อุ้มนอน ถ้าแม่อยู่คือต้องแม่เท่านั้น และต้องนิ่งอุ้มแนวตั้งด้วยค่ะ และนั่นคือท่านอนของบุ๋มมาหกเดือนแล้ว บุ๋มเคยแอบกระเถิบตัวลงนอน โดยให้น้องนอนหนุนแขนอยู่ หน้าก็ติดตัวเราอยู่แต่เขารู้ค่ะ ร้องกรี๊ดเลย พออุ้มก็เงียบแม่ห้ามวางเลยค่ะ ดังนั้นคุณพ่อเขาจะให้บุ๋มไปต่างประเทศไปพักบ้าง เพราะเขาเห็นว่าบุ๋มทำงานหนักมากในตอนกลางวัน เพราะมาเลี้ยงลูกต่อในตอนกลางคืน แถมน้อยมากที่จะได้นอนทางเรียบ ต้องกึ่งนั่งกึ่งนอนมาครึ่งปีแล้ว เขาเลยให้ไปพักบ้าง เรื่องจริงมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ปรออยู่กับพ่อน้องนอนรับได้สบาย กับป้าก็หลับปุ๋ย มีกับแม่นี่แหละค่ะ ที่เขางอแงอ้อนให้อุ้มนอนค่ะ แม่บุ๋ม ปนัดดาได้โพสต์โมเมนต์สุดน่ารักน่ารักของน้องอเล็ก กับพี่สาวทั้งสี่คน ที่ช่วยกันเลี้ยงและรุมรักน้องอเล็ก แถมยังช่วยแม่บุ๋มเลี้ยงน้องอย่างขยันขันแข็งอีกด้วย พร้อมแคปชั่นแซวพี่ๆด้วยว่าพี่สาวสี่คนช่วยกันเลี้ยงน้องอเล็ก แอบถามว่าถ้าอนาคตมีสาวมาจีบ น้องจะว่ายังไง พี่ๆบอกต้องมีสแกน ขอผู้หญิงที่สตรองนิสัยดี น้องอเล็กจะได้โสดยาวไหมให้ทาย พี่มี่สิบแปด พี่อเล็กสิบเจ็ด น้องอันดาสิบหก พี่เกรซสิบ ส่วนใครจะจีบลูกสาวบ้านนี้ต้องผ่านแม่นะคะ โดยพี่สาวทั้งสี่คนเป็นลูกจากฝั่งทางก๊อตอาทิตย์ สามีสามคนและลูกสาวของบุ๋ม ปนัดดาเองอย่างน้องอันดา ที่ดูใกล้ชิดสนิทสนมและเข้ากันได้เป็นอย่างดี เป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์มากๆค่ะ